ประธานสภาอุยกูร์โลกที่แสดงความผิดหวังต่อการตัดสินใจของรัฐบาลไทย
So this is a stain on Thailand's human rights record, and it's a betrayal of the global human rights system. The Thai government violated the Convention Against Torture, the principle of non-refoulement, and its own, actually, the Thailand's own Anti-Torture Act. In January, these men staged a hunger strike that lasted 17 days, risking their lives because they knew what awaited for them at the hands of the CCP.
ประธานสภาอุยกูร์โลกก็ยังมองด้วยนะครับว่าจีนเพียงแค่จัดฉากหน้ากล้องเท่านั้นเพื่อให้ประชาคมโลกได้เห็นถึงความพยายามในการปฏิบัติตามหลักสิทธิมนุษยชน ขณะที่ประสบการณ์จากคนในครอบครัวของชาวอุยกูร์ 109 คนที่ถูกส่งกลับไปจีนเมื่อปี 2015 ก็สะท้อนให้เห็นถึงชะตากรรมอันเลวร้ายของชาวอุยกูร์กลุ่มนี้ด้วยครับ
Last night, we met with the Uyghur community here, and one lady I was talking with, she's a cousin of one of the 109 sent back in 2015. And in tears, she's telling me that there's absolutely no trace of her cousin after he was sent back. I speak with my own experiences. I have been living in the United States since 1989, yet my freedom of speech in the United States, when I spoke about China's policies against the Uyghur people and human rights abuses back in September 2018, they took my sister to punish me. My sister is in jail now, last 6 years and 5 months since September 2018.
ชมวันนี้น่าจะมีมิติต่างๆที่นำมาแลกเปลี่ยน
ขณะที่วันนี้เครือข่ายภาคประชาสังคมได้จัดงานเสวนาประเด็นสิทธิมนุษยชนในกรณี
ให้ทุกท่านได้รับฟังกันครับ ท่านต่อไปครับคุณ
ประเทศไทยส่งผู้ต้องกักชาวอุยกูร์ไปที่ประเทศจีนนะครับ
รัฐบาลส่งชาวอุยกูร์ที่ถูกคุมขังในไทย
ซึ่ง
11 ปีกลับไปยังจีนที่รัฐสภานะครับ
กทมก็รับไว้ตรวจสอบ เพราะฉะนั้นเนี่ย
โดยเวทีตั้งข้อสังเกตว่าการส่งกลับ
ในการที่ผมจะมาให้ความเห็นเนี่ยมันอาจจะ
เป็นการใช้อำนาจรัฐกับอำนาจรัฐ
ไป
ไม่ได้สนใจคำทักท้วงของนานาชาติทำให้ไทยขัดความเป็นกลาง ภาคประชาสังคมเห็นด้วยว่าการกักขังเป็นรูปแบบหนึ่งของการทรมาน
อนุวัฒน์ผ่องสุขนะครับขออภัยผมตอนนี้ผมไม่มีชื่อไทยนะครับ
แต่การแก้ปัญหาล่าช้าเกินไปทำให้ชาวอุยกูร์ถูก
ก็
ก
กักไว้ถึง 11 ปี
็ประสานพื้นที่ก็ทราบว่า
โดยชาวอุยกูร์ก็ไม่ได้รับสิทธิ์ของผู้ต้องกักที่พึงได้ตามมาตรฐานของ
หน่วยในพื้นที่เนี่ย ลงแล้วเราไปแดงลงไปกับทีมด้วย
ประเด็นที่มีความเห็นต่างกันค่อนข้างมากทีเดียวแล้วก็กระแสในสังคมอาจจะมีคนที่ไม่ได้เห็นด้วยกับส่วน
สหประชาชาติ แสดงให้เห็นว่ารัฐบาลไทยขัดความเข้าใจหลัก มนุษยธรรม ส่วนกรณีการพาสื่อมวลชนลงพื้นที่ไปเยี่ยมชาวอุยกูร์ในเขตปกครองตนเองซินเจียงอุยกูร์เป็นเพียงการสร้างภาพและสร้างความชอบธรรมให้รัฐบาลสองประเทศเท่านั้น
มีการส่งกลับไปแล้วที่รัฐบาลก็พยายามที่จะบอกว่า จะมาพูดอะไรอีกใช่ไหมคะเขายืนยันแล้วว่า ทั้งในความรับผิดชอบแต่จริงๆคือภาพนี้ก็คือถ้านัก
การส่งชาวอุยกูร์ 40 คนกลับจีนจึงส่งผลกระทบต่อความน่าเชื่อถือ
ไม่ขายมาได้เราจะรู้เหรอ ว่ามัน มีรถลักษณะนี้ถ้าไม่มีการตั้งคำถามอันนั้นอย่างที่บอกค่ะเรามีหน้าที่ตั้งคำถามว่า
เนื่องจากรัฐบาลไทยเคยให้คำมั่นในการไม่ส่งกลับมาโดยตลอด นอกจากนี้ก็ยังขอให้รัฐบาลไทยเปิดเผยข้อมูลอัตลักษณ์ชาวอุยกูร์
เขาได้พบครอบครัวจริงๆหรือไม่ เขาปลอดภัยจริงๆหรือไม่
และเปิดเผยกระบวนการในการส่งกลับตามพรบป้องกันการทรมานและอุ้มหายด้วยครับ
เราก็มีหน้าที่ที่จะตรวจสอบดูว่า ปกปิด ปิดปากหรือพยายามที่จะ
เราคงต้องเรียกร้องรัฐบาลเปิดเผยข้อเท็จจริงอะค่ะทุกฝ่ายก็คงเหมือนกันเลยว่าคือการเปิดเผยข้อเท็จจริงน่ะแล้วใครเป็นคนออกคำสั่งคำสั่งนี้ผิดไหมนะคะถ้าหากว่าเป็นการนำไปสู่การละเมิดสิทธิมนุษยชนใครต้องรับผิดชอบนะคะรัฐบาลจะรับผิดชอบนายกรัฐมนตรีรับผิดชอบไหมยังไงอะไรแบบนี้แล้วทำยังไงที่จะไม่มีเหตุการณ์แบบนี้อีกนะคะทำยังไงที่จะแบบว่า คนเหล่านี้ถ้าหากกลับไปแล้วเนี่ยจะมีการรับประกันว่าเขาจะไม่ถูกนำไปควบคุมตัวโดยพลการอีกอะไรแบบนี้เพราะว่าคือถ้าไปดูรายงานสหประชาชาตินะคะแทบทุกฉบับเลยพูดถึงไอ้ศูนย์ฝึกอบรมอาชีพและการศึกษาซึ่งเป็นสถานที่ที่ควบคุมตัวบุคคลโดยพลการบางคนอยู่เป็น10 ปีมากกว่า10 ปีก็มีค่ะ
ย้อนกลับไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วโฆษกกระทรวงการต่างประเทศจีนก็เคยออกมาชี้แจงนะครับว่ากลุ่มการเมืองบางกลุ่มในต่างประเทศพยายามจงใจเผยแพร่ข่าวปลอมเกี่ยวกับเขตปกครองตนเองซินเจียงอุยกูร์เพื่อขัดขวางความสงบเรียบร้อยภายในประเทศครับ
一些政治势力和机构编造、散布涉疆的谎言，目的就是要搞乱新疆。中方坚决反对打着人权等幌子干涉中国内政，反对借涉疆问题干涉干扰国家间的正常执法合作。有关方面应停止炮制、散布涉疆的谎言谬论。
ขณะที่เอกสารจากสถานเอกอัครราชทูตจีนประจำประเทศไทยส่งถึงกระทรวงการต่างประเทศไทยลงวันที่ 7 มกราคมที่ผ่านมาก็ขอให้ไทยส่งชาวอุยกูร์กลับไปยังจีนและยืนยันถึงความปลอดภัยนะครับโดยอ้างว่ากฎหมายจีนอนุญาตให้คนกลุ่มนี้สามารถเดินทางกลับบ้านทันทีใช้ชีวิตตามปกติเมื่อเดินทางกลับไปถึงเรียบร้อยแล้วเนื่องจากคนกลุ่มนี้มีความผิดฐานข้ามพรมแดนผิดกฎหมายเท่านั้นไม่มีประวัติก่ออาชญากรรมร้ายแรงประเภทอื่นๆโดยจีนจะช่วยเหลือคนกลุ่มนี้ในการกลับสู่สังคมและใช้ชีวิตตามปกติและไทยสามารถส่งเจ้าหน้าที่ไปลงพื้นที่เพื่อเยี่ยมบุคคลดังกล่าวได้ด้วยครับ